ที่ปรึกษากฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับก็ได้เตรียมที่จะทำหนังสือถึงนานาประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงสถานการณ์การชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์โดยทั้งนี้นะครับได้ออกมาแนะนำให้นายธีรยุทธ์บุญมีนะครับว่าหากต้องการปฏิรูปประเทศก็ต้องก้าวข้ามพันตำรวจโททักษิณให้ได้เสียก่อนครับ นายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ต่างจังหวัดในหลายพื้นที่พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงตื่นตัวในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น แต่การที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏประกาศขวางการเลือกตั้งถือว่าเป็นการท้าทายสิทธิ์ของประชาชนทั้งประเทศซึ่งต่างชาติจับตามองอยู่โดยตลอดเวลา ทั้งนี้นั้นได้เตรียมส่งจดหมายถึงคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ 5 ประเทศและองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติอีกครั้ง ซึ่งในกรณีนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก เนื่องจากประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางของอาเซียนการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ทำให้เกิดความสูญเสียด้านการท่องเที่ยวด้านอุตสาหกรรมหลายแสนล้านบาท นายสุเทพไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำลายความหวังของประชาชนโดยทั่วไป
อันนี้เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ ทั่วโลก จับตาประเทศไทยอยู่ เพราะประเทศไทยเป็น เหมือนกับศูนย์กลางของอาเซียน ความล้มเหลวของประชาธิปไตยในประเทศไทย จะสร้าง ความอ่อนแอทางการเมืองให้กับ ภูมิภาคนี้ เราเคยเป็นแชมเปี้ยนทางประชาธิปไตย เป็นประชาธิปไตยที่เขาอยากจะเห็น แต่วันนี้เขามีความรู้สึกว่าพม่าเนี่ย มีการพัฒนาทางประชาธิปไตยในทางที่ดี แต่ประเทศไทยก็ยัง มีปัญหาทางการเมืองอยู่ นะครับ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจเหลือคณานับครับ ตอนนี้การท่องเที่ยว การที่ไทยจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมรถยนต์ ศูนย์กลางการค้าและการลงทุน เสียหายหลายแสนล้านแล้วครับ เพราะการกระทำของคุณสุเทพเทือกสุบรรณและกปปส. เพราะฉะนั้นเราจะ ต้องเดินหน้าเลือกตั้งให้ได้
นอกจากนี้นายนพดลกล่าวอีกว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนให้เกิดการปฏิรูปทุกด้านและจะร่วมมือกับทุกภาคส่วน แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยคือการที่นายธีรยุทธ์บุญมีที่ตั้งตัวเป็นผู้อำนวยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เพื่อประชาธิปไตย ออกมากล่าวหาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าเป็นยอดคนของปัญหา ซึ่งทำให้เห็นว่านายธีรยุทธ์ยังก้าวไม่พ้นพันตำรวจโททักษิณ โดยการพูดดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นความรุนแรงในทางวาจาหากคิดจะปฏิรูปก็ไม่ควรใช้วิธีการเช่นนี้